สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ นี่เราอยู่กับตัวของจอนะครับ ตัวนี้เป็น Pioneer นะครับ คู่ตัวรถนะครับของ Hyundai H One นะครับ ตัวนี้เป็น H One แบบ Impressive นะครับ อ่า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่มีจอ Pioneer มาจากโรงงานนะครับ เราใช้จอเดิมนะครับ แล้วก็ใช้กล้องรอบคันของ WIIO สาม D Pro นะครับ เข้าไปนะครับทำให้เราสั่งผ่านไฟฟาร์มาร์กได้นะครับ เรียกกล้องขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่เป็นกล้อง กะระยะด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นภาพจากกล้องรอบคันนะครับ ทีนี้เราจะทำงานผ่านตัวของ Switch iDrive นะครับ ซึ่งเอาไว้ตรงไหนก็ได้ของรถนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนกับต่อผ่านบลูทูธนะฮะ นี่ฮะ เราสามารถหมุนมองมุมมองกล้องได้เยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ มันสะท้อนนิดนึง นี่ฮะ มุมมองเนี่ยมากกว่า สิบ แบบนะครับ สามารถที่จะนะครับ ใช้งานนะครับได้หลายแบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะครับ เราจะได้มุมนี้ก่อนเลยนะครับ นั่นคือมุมแบบสามมิตินะครับ เป็นไหมฮะ อ่า เป็นมุมมุมมองแบบสามมิติเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นภาพ สอง ดี นะครับผม อ่า นะครับ สามารถเปลี่ยนได้หลายมุมมองเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ดูจากเส้นที่เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็หนึ่งในเมนูนั้นนะครับ มีวิดีโอ ย้อนหลังนะครับ เพราะว่าในตัวนี้มี กล้องบันทึกนะครับ รอบคันด้วยนะครับ สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับ การดูย้อนหลังนะครับ ก็จะออกมาเหมือนกล้องวงจรปิดนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ผมตลอดเวลานะครับ แล้วแต่เราจะตั้งไว้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ศูนย์แปดนะครับ สองแปดหก สามหนึ่งแปดเก้า นะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ